สวัสดีครับเพื่อนครับ อันนี้ผม อันนี้มา สั่งโซลาร์เซลล์มาจาก ออนไลน์ครับผม จะมาติดล้อมงัวมันเป็นแผงโซลาร์เซลล์ลวดช็อตวัว เดี๋ยวตั้งก่อน อันนี้มันเป็นแผงมันกับแผงโซล่านี่แผงเป็นแผงโซล่าเขาห่อมาให้ ห่อมาหลายชั้น สีชมพูหวานแหววด้วย นี่เป็นแผงโซล่าครับผม เนี่ยแผงโซล่า แต่แผงใหญ่พอสมควรครับ ประมาณศอก หนึ่งประมาณศอกนึง มีสายต่อให้เรียบร้อยแล้วครับผม สายต่อเรียบร้อยแล้วก็แค่เอาไปเสียบ
ค่ะ
ข้างใน
ค่ะว่าไงคะ มีทอดมีตลอดมีตลอดตัวเองส่งอ่ะบอกมา อ๋อเพิ่ม1 โลถูกไหมคะ ได้ค่ะเดี๋ยวพี่ส่งเดี๋ยวพี่โทรบอกโรงงานให้โอเคค่ะ ค่ะค่ะ
ใส่คืน
ค่ะ
เก็บไปคืนก่อน อันนี้เป็นตัวนี้เป็นแผง ผมจะเอาไปติดนะครับ ผมจะไปติดป้องกันวัวออก ไปกินข้าวของผู้อื่น ลองก่อนดีกว่า ค่ะ ลองก่อนดีกว่า ตัวนี้ เป็นลวดเอ้ยไม่ใช่ ตัวนี้เป็นเครื่องช็อต นี่เป็นตัวช็อตพร้อมแผงครับผมแผงควบคุมโซลาร์เซลล์พร้อมแบตเตอรี่ครับผม อันนี้เขา ใส่ มาให้เรียบร้อยแล้วครับผม เอาออกก่อน ทีละตัวออกทีละตัว ประกอบในกล่องไม่เรียบร้อยนะครับประกอบในกล่องเรียบร้อย พร้อมใช้ สัญลักษณ์ ช็อตวัว นี่ก็คือตา อะไรไปหาเอาเอง จำลักษณะเอา อันนี้คือ เอาไว้ปิดตรงไหน อุปกรณ์ที่แถมมาให้ก็ นี่นะครับคู่มือ แล้วก็ลวด วัดกระแสไฟ แล้วก็สาย สำหรับเสียบใช้ไฟบ้าน ใช้ไฟ AC เพราะว่า เครื่องนี้มันใช้ได้2ระบบครับผมใช้ได้2ระบบ ใช้ได้ทั้งแบตเตอรี่ แล้วก็ ไฟบ้านครับผม ในนี้มันมีอะไรบ้าง นี่ครับส่วนประกอบมันก็ ดูใกล้ ดูใกล้นะ นี่ มีตัวช็อต รั้วช็อตลวด แล้วก็ ตัว charger แล้วก็สวิตช์ off off on สวิตช์ off on ในเวลาเราเปิดปุ๊บ แบตเตอรี่จะทำงานทันทีครับผมเห็นไหม แบตเตอรี่ทำงานทันทีแล้วแบตเตอรี่นี่ก็ต่อไว้แล้ว แบตเตอรี่นี่ก็ต่อไว้แล้วเราเปิดปุ๊บ มันก็ทำงานเลยเราก็ต่อลวดไปครับผม ที่ต่อลวดก็ นี่แหละครับ นี่ที่ต่อแผงโซลาร์เซลล์นะต่อแผงโซลาร์เซลล์ใช่ไหม เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าตัวไหนเป็นตัวไหน เนี่ยที่สายเขามาให้มา เดี๋ยวผมต้องไปดูว่าตัวไหนเป็นตัวไหนดูได้จาก เนี่ย คู่มือ ว่ามันจะต่อยังไงยังไงก็มีคู่มือมาให้ ก็มีคู่มือมาให้นะ โอเคครับผมเนี่ย แค่นี้ก่อน ใครสนใจก็หาได้ในออนไลน์เลยผมก็ไปเอามาจากออนไลน์ครับผม เพราะว่าบ้านผมอยู่ไกลครับ บ้านผมอยู่นู่นอยู่ไกลหน่อย ถ้าต่อจากนี่ไปบ้านก็ไกลเนาะสายไฟ สายลวดมันก็ยาวเราต้องซื้อแบบนี้มาไปต่ออยู่ที่ไร่ที่นาครับผมสบายแต่ว่าแบตเตอรี่มันก็ ลูกเล็กแต่มันก็12 โวลต์นะ แบตเตอรี่นี่12 โวลต์นะครับผม เป็นแบตเตอรี่ที่ใช้กับรถมอเตอร์ไซค์เราสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ได้ ก็มีความแรงพอสมควร โอเคครับผม ที่ช็อตวัวโซลาร์เซลล์ ไม่ต้องใช้ไฟบ้านก็ได้ ถ้าเกิดเราอยู่ในไร่ในสวน แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ไฟบ้านเราก็ แค่ ไม่ต้องเอาแบตเตอรี่ครับผม โอเค ไปเพื่อนๆไปติดตั้งกันดีกว่า